นี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายใต้แปดแปดแปดวันนี้เรามา โอ้ ขนำคอฟฟี่ รถเยอะเอาการแฮะ มีที่จอดไหมเนาะ ไอ้ตรงนี้ที่จอดไหม อ๋ออูนี่ว่า เป็นอูอูอู จอดข้างหน้าก็ได้ จอดจอดรถก่อนนะ เอ้ย อยู่ติดถนนถนนเส้นอะไรนะเส้นอะไรนะ บายพาสอ่ะบายพาสมโนรา หรือว่าถนนโนรา โนราอย่างเดียวเหรอ เรามาร้านขนำคอฟฟี่ วันนี้เรามีภารกิจรอขนส่งช่วงบ่าย วันนี้เรามากับเสียบ่าว อ๋อตั้งหนอกว่า นี่ ต้องสร้างก่อนนะ ฮะ มีอะไรบ้าง กาแฟซอสเหรอ
ปีหนังไหม
นั่งสิ
ไม่ตอนนี้ยังย้ายไปหนังโต๊ะก่อน
อ๋ออ๋อ
ค่ะเดี๋ยวเราขอเดินโต๊ะ
ได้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 
โอเคว่าด้านนอกค่ะ
ด้านนอกครับ นี่ไง
ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตะวันหนังเดียวนี้ก็ได้
ห้องแอร์ไม่ได้ดูด นู่นนู่นนู่นก็ได้นู่นก็ได้
ก็ได้เดี๋ยวไปนั่งบนนู้นค่ะ
โอเคครับ นี่สไตล์การจัดร้านโอเคนะ นี่ห้องน้ำ โอ้ ขนำจริงๆนี่ขนำแอร์มันไม่ไม่ไม่เหมือนเดิม นี่ขนำโล่งแจ้ง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เสี่ยบ่าวนะ
เอา
เฮ้ย สวัสดีครับเสี่ยบ่าว
สวัสดีครับ
เออวันนี้ตอนนี้ทำ ธุรกิจเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ เลื่อยไม่ใช่เลื่อยไฟฟ้านะ แต่วันนี้ผมเอาแอร์มาให้เสี่ยบ่าวเครื่องด้วย เดี๋ยวรอน้องเขามา รับออเดอร์ก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ บรรยากาศดีฮะ
ไม่ได้ค่ะวันนี้ไม่แต่งหน้าที <laughs>
โอ้ยไม่เป็นไรเอารับ ไม่รับออเดอร์เหรอ
กติกูน
นี่ อะไรเนี่ย ขนำคาเฟ่ มีทุกอย่างมีเค้กด้วยนะ ราคาก็โอเคปกติ มีเค้กไอศกรีม ใครผ่านมามาอุดหนุนเขาได้เด้อ นะครับ ตั้งอยู่ถนนอะไรนะถนนโนราเหรอ ถนนมโนรา อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง โอ้ ลมเย็นสบายดี มีเมนูอาหารด้วย อาหารจานเดียว เฮ้ยข้าวไข่เจียวมี อ่า ร้อย อ่า มีมีมีอะไรนะนุ่มอะไรนะ นุ่มปำเนี่ยคอยคอยเล่นะครับว่านุ่มปำเป็นแบบรือนะ นะครับ โอเคครับผม นี่คือขนมปำ ใครเคยกินมั้ง คือเป็นกล้องชอบกล้องใครมั้ง ครับ วันนี้เสียบ่าวพามา กินกาแฟ อะไรเนี่ย จิบกาแฟ เลเขา อกทะลุโอ้ ขนำคอฟฟี่ อันนี้ขนมปำ นะ ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายใต้แปดแปดแปดด้วย สวัสดีครับวันนี้เราลากับเสียบ่าวสวัสดีครับ